ซื้อ BMW Series ห้า คันนี้ครับ แถมของแต่งกว่า สามแสน บาท ข้อหนึ่งครับ กับล้อแม็กครับ BBS CI-R ขอย้ำนะครับว่าล้อชุดนี้เป็นล้อแท้จากโรงงานและเป็นสเปค ต้องบอกสเปคตรงรุ่น ไม่ต้องลองอะแดปเตอร์ ไม่ต้องกลึงใดๆทั้งนั้น ขันน็อตเสียบได้เลย มาพร้อมกับยางมิชลินครับ สอง สี่ ห้า สาม ห้า ยี่สิบ ต้องบอกว่าแค่ล้อกับยางเนี่ยก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว คันนี้ครับยังมีชุดสเกิร์ตนะครับ เป็นสเกิร์ตคาร์บอน M Look รอบคัน เฉพาะสเกิร์ตนะครับรวมถึงกระจกมองข้างทำหลังคาดำมาเรียบร้อยเนี่ยต้องมีอย่างน้อยอีก ห้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นครับ ใครที่ซื้อรถ BMW Series ห้า คันนี้ต้องบอกว่าได้ของแต่งฟรีกว่า สามแสน บาท ผมเสนอขายเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น กล้าท้าว่าถูกที่สุดในสยามประเทศครับ